ครับ ตอนนี้ก็ตะวันร้อนๆแล้วนะครับ ก็เด็กๆก็ขึ้นมาจากน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มจะมีอาการสงบ เพราะโดยปกติเนี่ยคือจะเดินกัน ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีอาการสงบ สามารถที่จะเล็มหญ้าได้แล้วนะครับ อันนี้คือนิลมณีครับ อายุ ยี่สิบหก เดือน เป็นลูกครึ่งไทยจับนะครับ จะเห็นได้เลยว่าน้องสูงใหญ่มากครับ เพราะโครงสร้างดี นะครับ คาดว่าประมาณกลางปีหน้านะครับ เราก็จะ ผสมพันธุ์ได้นะครับ ก็จะมี อายุประมาณ สามสิบ เดือนกว่านะครับ ก็จะสามารถที่จะผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เด็กๆก็เริ่มมารวมกัน ตรงนี้เป็นแปลงหญ้าที่เราปลูกแล้วก็ทดลอง อันนี้คือหญ้าขนนะครับ ก็จะเห็นว่าหญ้าขนนี้มันคลุมดินได้ดี คิดว่าปีหน้านะครับ หน้าฝนปีหน้าเราก็จะลงหญ้าขน เต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็มูลาโต้นะครับ และเนื่องจากว่าเด็กๆเราเริ่มเยอะขึ้นละ เราก็น่าจะ ลงมูลาโต้ค่อนข้างที่จะ เยอะ คือจะเป็นแปลงหญ้าเล็มนะครับ ปีหน้าเราจะมีแปลงหญ้าเล็ม ให้เยอะขึ้น นะครับ เพราะว่าตรงนี้พื้นที่เราเยอะนะครับ พื้นที่เราเยอะมาก อย่างตรงนี้ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ ก็ แต่เผอิญว่าปีนี้ทำงานยากมาก เพราะว่ามันแล้งนะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะ ดูแลฟาร์มได้ยากไปหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นหญ้าหวานนะครับ ที่เราปลูก ไว้ หญ้าหวานนี่ก็ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ ก็ให้ผลผลิตที่ดีนะครับ หญ้าหวาน นะครับ ก็ให้สลับกัน เดี๋ยวปีหน้าเราจะมีแปลงหญ้าตัด แล้วก็แปลงหญ้าปล่อย นะครับ คิดไว้ว่าเราจะ พัฒนาให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าอย่างหลักการของเราที่เราพูดมาโดยตลอดว่า คือมุมมองของการทำเกษตรยุคใหม่เนี่ย คือเราจะ มุ่งไปในเรื่องของการที่พัฒนาระบบปศุสัตว์ นะครับ ทำให้ปศุสัตว์ มันเป็นอาชีพที่เป็นตัวอย่างได้ เพราะผมมองว่าถ้าเป็นอาชีพเกษตรกรอื่น คืออาชีพของ การทำสวน การทำพืชผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะอยู่กับเกษตรเคมี นะครับ แต่ถ้าเราทำปศุสัตว์เนี่ย จากที่ลองมาประมาณ คือเต็มที่เนี่ยประมาณปีหนึ่ง เอ่อคือมีความรู้สึกสนุก มากกว่านะครับคือต้นทุนมันก็จะไปที่การพัฒนาตัวเขา เป็นหลักเลย คืออย่างปีนี้ที่ผมลงทุนไปค่อนข้างเยอะคือ จะไปอยู่ในเรื่องของเอ่อการพัฒนาระบบฟาร์ม แล้วก็การซื้อแม่พันธุ์นะครับ เข้าฟาร์ม ซึ่งตอนนี้สำหรับแม่พันธุ์เราก็ดูเรื่อยๆนะครับเราก็ไม่ได้ปิด ว่าเราจะหยุดละเพราะเรามีประมาณสามสิบ แม่พันธุ์แต่ว่าเราก็ยังจะ ทำต่อเรายังจะดูต่ออีกนะครับ เพียงแต่ว่านะณตอนนี้ก็คือ เราก็มีความพึงพอใจในระดับหนึ่งสำหรับแม่พันธุ์ที่ เราได้มานะครับนะตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ ดูเรื่องการพัฒนาเรื่องโครงสร้างเรื่อง ความ ทำยังไงให้เขา มีโครงสร้างที่ดีเป็นแม่พันธุ์ที่ดีแล้วก็ มีความแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วเราก็จะคอยลุ้นลูกเขา ในปีถัดไป นะครับ คือพอมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่า มันใช้ได้เลยกับแนวความคิดคือการทำปศุสัตว์ แทนการทำเกษตรที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้นะครับ อ่าเห็นไหม ไล่ควายได้ด้วย โอเคเลย นะครับ ตอนนี้คือ การทำให้น้องควาย สามารถที่จะ มีสุขภาพที่ดีมีความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ เป็นอะไรที่ที่สนุก สำหรับผมก็ค่อนข้างจะสนุก เนี่ยนะครับแล้วก็อยากให้ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับเราในฐานะที่เราก็ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีแนวความคิดที่จะ พัฒนาฟาร์มนะครับ